ศาลาทางจงกรมเนี่ยก็เรียกว่าศาลายาว เนี่ยเป็นศาลาไม่ใช่กุฏิถ้าเป็นกุฏิเป็นที่พัก ศาลาก็ไม่ใช่ที่พักเป็นที่อาศัยชั่วคราว ใช้ แต่ก็ใช้ทุกวันทางจงกรมก็ใช้ทุกวัน นะบางทีอยากนั่งสมาธิ ในที่โล่งนั่งในกุฏิมันก็เหมือนกับว่ามีฝามีผนัง มีช่องหน้าต่างมันก็ไม่โปร่งนะ แต่ถ้าฝนตก เรามานั่งทางจงกรมเนี่ยฝนตก บริเวณรอบข้างมันมีหลังคาป้องกันอยู่มีเก้าอี้ตั้งบนหัวทางจงกรมนะทำเป็น ที่นั่งสมาธิ ไปตั้งไว้ท้ายหัวท้ายทางจงกรม ทุกหลัง ฝนตกซาซานี่นั่งบนทางจงกรม บรรยากาศมันดีนี่ แต่ว่ามันต้องใส่มุ้งหน่อย เผื่อมียุงเข้าไปรบกวน ก็นั่งสมาธิอยู่ตรงนั้นโอ้บรรยากาศมันจะดี อารมณ์ความรู้สึกจะต่างกัน เวลาเรานั่งสมาธิ ไปนั่งในป่าช้าก็จะได้อารมณ์หนึ่งนะนั่งป่าช้ายามค่ำคืนก็อารมณ์หนึ่ง นั่งกลางวันก็อีกอารมณ์หนึ่งนะ ที่เดียวกันนี่แหละ แล้วลองหันหน้าไปอีกทิศหนึ่งก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเลยมันแปลกอยู่นะ เราไปนั่งบนภูเขา หน้าผา หันหน้าออกที่หน้าผา มองดูโล่งๆกับหันหลังให้หน้าผาแล้วก็หันหน้าเข้าไปสู่ป่า หันไปด้านซ้ายหันไปด้านขวา มันได้ความรู้สึกต่างกันนะนั่งสมาธิ เรานั่งสมาธิในทุ่งนา ในเถียงนาของเรานั่ง กลับไปนั่งในบ้านเรานึกถึงนั่งในบ้าน นั่งในที่นอนของเราเนี่ยนึกถึง เพียงแค่นึกเฉยๆเนี่ยอารมณ์ก็ต่างกันละความรู้สึกทางใจเนี่ยมันจะต่างกันจะนั่งสมาธิแต่ละครั้งเนี่ยเราจะสังเกตดูว่าเรานั่งในกุฏินี่ หันหน้าไปทางทิศไหนหันหน้าใส่พระประธาน นะถ้ามีพระประธานอยู่ ในกุฏิอย่างเช่นว่าจะทำเป็นหิ้งไว้ข้างบนแล้วก็มีพระพุทธรูปตั้งบนหัวนอน เรานั่งแล้วก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าความรู้สึกก็อีกอย่างหนึ่งนะมันจะแน่นปึ้งกว่า แต่ถ้าจิต หันไปอีกทิศหนึ่งให้โปร่งๆหน่อย หรือออกมานั่งนอกชาน นั่งนอกระเบียง นอกระเบียงแล้วหันหน้าไปทางทิศนู้นทิศนี้เราก็สังเกตดู นี่เราจะสังเกตอารมณ์ใจ มันจะมีความแตกต่าง บางทีอยู่กับที่ มันก็มีอาจจะมีอารมณ์เคยชินเมื่อมีความเคยชินปุ๊บ ความง่วงจะครอบงำนะบางที่ง่วง นั่งเมื่อไหร่ก็ง่วงมาเลยเพราะมันเคยชิน นะ ส่วนมากครูบาอาจารย์ เพิ่นชอบออกเดินไปที่ต่างๆไม่ใช่เดินธุดงค์เหมือนทุกวันนี้นะเดินธุดงค์ทุกวันนี้ เดินธุดงค์โบกรถขอเงิน ยิ่งเดินธุดงค์เนี่ยแท้จริงแล้วคือเดินหาที่วิเวกที่สงบ เพื่อให้มันเปลี่ยนอารมณ์ของจิต ว่าจิตไปนั่งตรงนี้ไปที่ป่าช้า ไปที่บ้านร้างไปที่แจ้ง เป็นยังไงอารมณ์เป็นยังไงนั่งสมาธิ นี่อาจารย์เดินธุดงค์นี่ก็ส่วนมากก็ไปสังเกตจิตอย่างนี้แหละ เวลาเดินแล้วแดดร้อนๆไปนั่งในที่สงบ ไปนั่งในป่าทึบ ตรงที่มีสิงสารสัตว์มีเสือมีช้าง มันจะกลัวไหม พอนั่งไปในที่ต่างๆในที่ป่าเยอะๆใบไม้เยอะๆปลดกดลงมุ้งกดลงมานี่ ก็จะหาผ้ามาหาขอนมงขอนไม้มาเหน็บเพราะว่า งูก็จะเลื้อยเข้ามาได้ถ้าเราวางกดวางมุ้งลงธรรมดาเนี่ยงูมุดเข้ามาได้ตะขาบมุดเข้ามาได้ แมงป่องมุดเข้ามาได้ เห็นไหม เพราะนั้นเวลาจะนั่งนี่ จิตมันจะตื่นเนี่ยมันไม่กล้าหลับเนี่ย ยิ่งนอนกลางคืนนี่ นอนหลับ นอนเข้าไปนี่กำหนดสติดูลมหายใจเข้าออก ถ้ามีใบไม้แห้งอยู่ข้างๆมันจะมีเสียง ถ้าเสียงแมง ตะขาบมาเสียงตอกแตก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 แตกมันเดินตาม เนี่ยถ้าเป็นงูจงอางมาล่ะ เสียงงูจงอางมันมาอย่างมันเป็นยังไง เสียงเหมือนน้ำไหลมาเลย งูจงอางมานี่เสียงน้ำเหมือนน้ำไหลมาจากที่ไกลไหล ผ่านใบไม้ มาแล้วงู มันจะหลับไหมนี่เป็นแบบนี้ ฮะ จิตมันจะมีสมาธิมันจะตื่นกำหนดจิตอยู่กับความสงบ เสียงงู ไอ้นั่นมาเสียงแคลก แคลกเป็นจังหวะเป็นจังหวะนะแคลก แสดงว่าอันนี้มันเสียงงูอะไรมันรู้ไหม ฮะ งูกระบะ งูกระบะมาแล้ว <laughs> มันจะรู้เลย เนี่ย งูกระบะเวลามันไปมันไปแชบ กระแลบ เดี๋ยวกระแลบไปอย่างเงี้ยเข้าใจไหม ฟังเสียงงูกระบะมา ถ้าเป็นงูสิงมากมากอย่างไร แซ่ ต่อเนื่อง <coughs> แล้วก็หยุดแชทมันหยุด ถ้ามาแช่อีกสักหน่อย แต่ถ้ามันกลัวมันวืดไปทีเดียวเลยถ้ามันมาไม่ได้มาหยุดนะ เราสังเกตนะนอนฟังเนี่ยกลางคืนนี่แหละไม่ได้เห็นละแต่ว่าสังเกตดูอ๋อ ลักษณะอย่างนี้สัตว์ชนิดไหนมา บางทีหมูป่ามาก็มีนะ นอนอยู่เนี่ยหมูป่า มาหากิน เสียงมันเคี้ยวหน่นเคี้ยวนี่ เสียงมันหายใจ มันร้องเหมือนหมูบ้านน่ะร้องแต่ร้องไม่ดังนั่นร้องในใจ เพราะนั้น เราสังเกตได้เวลานั่งสมาธิ ถ้าตรงไหนจุดไหนเรานั่งแล้วหันหน้าไปแล้วจิตมันสงบ เราก็จะหันไปทางนั้นแหละบัดนี้ ถ้าจิตไม่ค่อยสงบ จิตส่งออกเป็นแผ่เมตตาเลยนึกแผ่เมตตาไปถึงบ้าน นึกถึงคนที่เขาใส่บาตรในจุดนั้นโอ้แผ่เมตตาให้เขาบุญให้เขา กุศลและอานิสงส์ที่เรา ได้บำเพ็ญพรตบำเพ็ญภาวนาอานิสงส์ศีลของเราจงถึงแก่บุคคลที่ใส่บาตร บ้านหลังนั้นเคยใส่บาตรแล้วก็แผ่ให้ บ้านหลังนั้นหลังนั้นก็แผ่ไปนี่ก็เรียกแผ่เมตตา แบบอัปปมัญญา คือเฉพาะเจาะจงในจุดต่างๆ ถ้าเป็นอัปปมานาคือไม่มีประมาณ แผ่ไปในทิศต่างๆทิศเบื้องหน้าเบื้องหลังไปไม่มีประมาณไม่มีที่สิ้นสุดไม่ได้เจาะจงให้ใคร นะเพราะฉะนั้นจะต่างกัน แล้วก็แผ่เมตตาส่งจิตออกนอกแต่ว่าออกเป็นเมตตา นะเมื่อจิตได้กำลังสักพักหนึ่งก็น้อมเข้ามาดูที่ลม อยู่กับพุทโธ คู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก หรือบางคนก็มีบริกรรมพุทโธ มันจะยุ่งยากก็ไม่ต้องบริกรรมก็ได้อยู่กับลมเข้าลมออก นะเราสังเกตดูว่าจิตของเรานี่จะสงบได้จะผูกมัดได้แบบไหน เนี่ยโยมก็เอาไปฝึกด้วยนะ ลองไปนั่งอยู่กับพุทโธดูซิ ได้บุญมากเด้อ ทานมากยังไม่เสมอด้วยศีล นี่รักษาศีล ได้บุญมากกว่าทาน นะ แต่ว่าอานิสงส์มันต่างกัน บุญมากกว่าแต่อานิสงส์มันต่างกัน สมาธิ ได้บุญมากกว่าทานและศีลด้วยสมาธิ บุญมากกว่าอีก แต่ว่าอานิสงส์มันต่างกัน บุญมากกว่ากันแต่ว่าอานิสงส์มันต่างกัน ทาน ได้อานิสงส์คือ เกื้อหนุนหนุนส่ง ให้มีโภคทรัพย์ในวัฏสงสาร แต่ถ้าไม่มีศีล มีโภคทรัพย์แต่ว่ามีภัย เป็นคนอายุสั้น ให้ทานอย่างเดียวแต่ไม่รักษาศีล ชอบฆ่าชอบเบียดเบียนชอบลัก บางคนก็ คบชู้ ไม่มีศีลเด้คบชู้ เกิดเป็นคนรวยแต่อกหักผิดหวัง หาคนรักยาก มีข้าศึกศัตรูมากอายุสั้น เห็นไหม บางคนก็คดโกงมา ลักทรัพย์มาแต่ก็ชอบทำบุญอยู่ ทำบุญ เกิดชาติต่อไปก็เกิดมีโภคทรัพย์มากแต่โภคทรัพย์นี่ จะมีลูกมีหลานมาล้างมาผลาญ นะกรรมที่ไปลักเขา ลูกหลานก็ล้างผลาญลูกหลานก็บอกไม่ได้ นี่เห็นไหม บางคน ให้ทานอยู่ แต่ชอบดื่มสุรา เข้าวัดก็ฟ้อนแอ่นหน้าแอ่นหลัง นะให้ทานปกติก็ทาน ทานแบบเมาก็ทานชอบดื่มสุราไม่เคารพ เกิดมาหาทรัพย์ได้อยู่ แต่ลูกขี้เหล้าก็ได้ด้วยไป ได้ สติปัญญาตัวเองก็บดีไป เนื่องจากดื่มสุราทำลายสติปัญญาตัวเอง นี่ บุญกับกรรมมันต่างกันนี่อานิสงส์มันต่างกัน แต่ถ้าใครฝึกสมาธิ คนนั้นก็จะทำให้เป็นคนที่มีจิตตั้งมั่น จิตไม่ล็อกแลก จิตไม่หวั่นไหว ทำงานอะไรกิจการอันใดก็แล้วแต่ ทำให้จิตมันนิ่ง จิตไม่ล็อกแลก สมาธิ ไม่เกิดมาเป็นคนโลกสมาธิสั้นเหมือนสามเณรเนี่ยไหมสมาธิสั้น เดี๋ยวจ่อหน่อยหนึ่ง ทำนี่หน่อยไปแล้วไปเรื่องอื่นแล้วพับแพ็คหนึ่งไปเรื่องอื่นนี้แล้ว เพราะนั้นการฝึกสมาธิ เป็นการจดจ่อเป็นการคุมจิต ถ้าเราไม่ฝึก ไม่คุมมันเลย เราก็เกิดชาติไหนก็กลายเป็นคนล็อกแลก แต่ถ้าไม่มีบุญเลยนี่มันจะไปเกิดเป็นสัตว์เนี่ย สัตว์นี่สมาธิสั้นเนี่ยพวกสุนัขเนี่ยสมาธิสั้น นี่เราสังเกตดู เวลาเราเดินไปตามท้องถนน หมามันก็เห็นเราอยู่แล้วมันก็เกาหมัดสักพักหนึ่ง เราเดินไปใกล้สะดุ้งแล้วมันตกใจว่าเรามาเมื่อไหร่วะ มันลืมว่า ทั้งที่เอ๊ะมันก็เห็นเราเห็นอยู่นะแรกๆมันก็เห็นอยู่ แต่พอมัน หันจิตใจออกไปงานอย่างอื่นมันก็ลืมแล้วว่า มีเราเดินมาอยู่ พอเดินผ่านใกล้ตกใจอีกเอ้า เห็นไหมมันจะลืมง่าย จิตของสัตว์เดรัจฉานจะเป็นสัตว์ที่ วุ่นวายสมาธิมันสั้น หรือไม่มีสมาธิเลยแหละ ถ้าคนมีสมาธิสั้นนี้ มันจะใกล้ภูมิสัตว์แล้วนะ ถ้าไม่ฝึกให้มีสมาธิมากขึ้นนี่ นะที่ยังไม่มีบุญเราไปเกิดเป็นสัตว์แล้วป่ะนี่ ใจล็อกแลกโลเล เพราะนั้นพระเจ้าจึงสอนให้พวกเราเนี่ย มีจาคานุสติศีลานุสติสติระลึกถึงการบริจาค ยึดอยู่กับพุทโธให้มากคิดถึงบุญให้มาก อย่าให้มัน ออกไปข้างนอกแต่เวลาใกล้จะตายขึ้นมาก็เกาะบุญให้ได้เด้ เนี่ยทำบุญไว้แล้วเนี่ย ไปสวรรค์อยู่บุญนะพาไปสวรรค์ได้อยู่ แต่ถ้าจิตไม่เกาะตอนใกล้ตายนี่ มันไปมั่วแต่ได้จิตนี่ เห็นไหมพระเจ้าอาโศกถ้าทำบุญไว้มากตายไปเกิดเป็นงู นี่นางมัลลิกา มเหสีของมหากษัตริย์ มอบพระกษัตริย์มอบภาระให้ทำบุญให้ทาน ทำหน้าที่ทำบุญให้ทานแทน มหากษัตริย์มหากษัตริย์ต้องไปว่าราชการอะไรมากมายมีงานเยอะ แต่ว่าก็อยากทำบุญเอาขนทรัพย์สมบัติออกจากคลังหลวง มอบให้มเหสีใหญ่ นางมาริกาทำบุญนางมาริกาก็ ยินดีในการทำบุญนั้นตื่นเช้าขึ้นมา ได้ให้ทานพระภิกษุสงฆ์ บางคราวก็มีพุทธเจ้าเป็นประมุขบางคราวก็มีพระโมคคัลลาสารีบุตรเป็นประมุข บางคราวพระอริยะต่างๆในยุคนั้นพระสักกายะ พระกัจจายนะบ้างพระ เถระต่างๆที่เป็นมีชื่อเสียงในยุคนั้น มาเป็นประธานสงฆ์ ทุกวันวันละ500รูป เห็นไหมให้ทาน แต่พอจะตาย จิตไม่ได้เกาะบุญเลย ไปเกาะบาป เลยตกนรกเอาทำบุญแล้วทำไมตกนรกล่ะ เห็นไหม บุญมันพาไปสวรรค์ได้อยู่แต่ว่าจิต ถ้าไม่เกาะตัวนั้นน่ะ มันก็พาไป นรกได้แต่ว่าตกนรกน้อยหน่อยตกนรก7 วัน ไปดูประวัติในพระไตรปิฎก นางมาริกาตกนรก7 วัน บุญมันเยอะเลยตกนรกน้อย ก็เหมือนคนติดคุกนี่แหละ คนมีชื่อเสียงโด่งดัง มีบารมีใหญ่มียศใหญ่ ทำความผิด เล็กน้อยก็ตามมากก็ตามแต่ว่าติดคุกได้น้อย แต่คนยากจน คนไม่มีชื่อเสียง ไม่มีบารมีอะไรเลย ทำผิดนิดหน่อยก็ติดคุกละ มันเป็นอย่างนั้นนะ กรรมก็เหมือนกันนะ บางคนก็เคยทำชั่วมาแต่พอถ้าได้ทำบุญทำกุศล ชั่วนั้นกับถูกปิดบังได้นะถูกกลบได้ นะพาไปสู่สุคติได้ นี่มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นธรรมชาติ นี่พุทธเจ้าบางทีบางครั้งเพิ่งก็เทียบ เหมือนเรามีเรือลำใหญ่ บาปเปรียบประดุจเหมือนก้อนหินหรือศิลา ใช่ไหมก้อนหิน เราก็ทำแต่กรรมหนัก เหมือนก้อนหินแหละ สะสมแต่กรรมหนักไว้กรรมหนักก็คือศิลาหรือว่าก้อนหิน แต่วันหนึ่งสำนึกได้ เลยสั่งสมบุญ หาที่พึ่งอันประเสริฐ เขาเรียกว่าสร้างเรือ สร้างเรือขึ้นมาสร้างศีลสร้างสมาธิสร้างปัญญาขึ้นมาอบรมศีลอบรมสมาธิอบรมปัญญา จนกระทั่งจิตมีที่พึ่งที่เกาะเหมือนก็สร้างเรือขึ้นมา แล้วบาปหรือว่าก้อนหินที่ตัวเองเคยทำไว้ มันจมอยู่ใต้ก้นสระ แต่ทีนี้เราสร้างเรือขึ้นมา เรือนั้นก็สามารถเอาก้อนหินนั้น ทิ้งลงบนเรือได้ป่ะเรือเป็นตัวรองรับ เพราะฉะนั้นบาปมันมีอยู่ก้อนหินไม่ได้หายไปไหน แต่มีเรือเป็นตัวพยุงรองรับ หินนั้นเลยไม่พาจมมันหินนั้นไม่จม จิตนั้นก็เหมือนกันถ้ามีที่พึ่งมีสรณะมีกุศลเป็นที่รองรับ ก็สามารถทำให้บาปนี่ไม่ฉุดลังให้จมได้ แต่บาปไม่ได้หมดไปเด้ เข้าใจบ่ คือจังแห่งมีเรือลำใหญ่เนี่ยพระเจ้าว่า บุคคลที่มีที่พึ่งเหมือนว่ามีเรือลำใหญ่เหมือนกับมีพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เปล่งวาจาพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ นี่พระเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎก บอกว่าอุบาสก ประดุจเหมือนเรือลำใหญ่ บุคคลนั้นมีก้อนหินหรือว่ามีบาปใหญ่มีบาปเยอะปริมาณมากสะสมไว้มากแต่ว่ามีเรือลำใหญ่ สามารถพยุงและรองรับก้อนหินและ ไว้อย่างมากอย่างนั้น หินเหล่านั้นก็ไม่สามารถจมบางเทือเรือบางลำนี่ว่าก้อนหินเต็มรถ ขี่ขึ้นในเรือได้สบายได้ก้อนหินของหนักก็หลายอยู่เด้ แต่ว่าเรือเนี่ยพยุงได้ พระเจ้าว่าบุคคลที่มี พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะย่อมเปรียบประดุจเหมือนบุคคลผู้มีเรือลำใหญ่ ไว้รองรับบาปอกุศลเหล่านั้นไว้ บาปอกุศลเหล่านั้นก็จะให้กำลังไม่ได้ ฉุดรั้งเขาเหล่านั้นให้จมลงไม่ได้ เพราะมีเรือรองรับไว้แล้ว เนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ บุญให้ทาน ทานมากขนาดไหนก็ตามไม่เสมอด้วยสรณคม มีสรณคมมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง สรณคมก็ไม่เสมอด้วยศีลมัน แต่ศีลที่มีสรณคม กับศีลที่ไม่มีสรณคมต่างกันได้ไหมเนี่ยพระเจ้าว่าต่างกันนะ คนรักษาศีล แต่ยังไปนับถือสิ่งอื่นอยู่จะมีศีลอยู่ ศีลมีไม่มีสรณคมกับศีลมีสรณคม จะต่างกัน บุคคลใดมีเราตถาคต มีธรรมคำสอนของเราตถาคตมีพระสงฆ์สาวกของเราตถาคตว่าเป็นสรณะ นี่ และเป็นผู้มีศีล บุคคลนั้นย่อมปิดอบายภูมิได้ปิดได้เด้ เห็นบ่ปิดอบายได้ พวกเฮานี่คือกันได้ปิดอบายได้ บาปที่เคยเฮ็ดไว้ก็บ่ตกได้บ่นี่ ถ้าไม่มีกรรมอันหนัก5ประการแล้วบุคคลนั้น จะไม่สู่ทุคติเลย คติแปลว่าที่ไปได้ที่เกิด ทุกข์แปลว่าที่เกิด เกิดมาแล้วจะมีทุกข์ คือเกิดเป็นนรก เกิดเป็นผีเปรต อดอดอยากอยากและทุกข์ยากลำบาก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเดรัจฉานกับสัตว์เดรัจฉานกับทุกข์ได้ถ้าบ่มีคนเอามาเลี้ยง ลองหากินเองเนี่ยทุกข์ยากได้เบิ่งหมาจรจัดดิ เบิ่งนกเบิ่งหนูดิมันหากินเองมันระแวงได้ย่าน สัตว์ด้วยกันก็ตีกันกินกันกัดกัน แล้วระแวงมนุษย์อีกเด้มันทุกข์ แม่นบ่เกิดเป็นเนี่ยก็เรียกทุกขติเป็นคติที่เกิดเป็นทุกข์ นรกเปรต อสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดในทุกขติ นะ ไม่ต้องไปสู่ทุคติเนี่ยพระเจ้าไม่ต้องไปสู่ทุคติอีก ที่เกิดของเขานี่จะเกิดได้สองคติก็คือ มนุษย์และเทวดาได้เกิดเป็นคนกับเทวดา เกิดเป็นคนเนี่ยถือว่าโชคดีแหละเด้ เกิดเป็นคนอึดๆยากๆจนถึงขนาดขอทานเนี่ยกลับเกิดเป็นหมาแต่มันหมาเศรษฐีนุ่งดีกินดีอยู่ดี แบบไหนดีเอาพอว่าแบบไหนดีเอา ฮะ เอาคืนว่าแบบไหนดีเอา เกิดเป็นคนดีบ่ คนอึดๆอยากๆเด้แต่เกิดเป็นหมาเป็นหมาเศรษฐีอยู่ในห้องแอร์ มีผ้า พอออกว่าแบบใดดีเอา ฮะ เอาลองคืนเบิ่ง
มันมีทุกอย่าง
ฮะ
คันว่าหมา เอามือบ่อยากบางคนกินยืดนั่นอยาก มันเดียว
แบบไหนดีเอาว่าต้องตัดสินใจ แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้เลยเด้ พระเจ้าว่าถึงแม้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะเกิดในภูมิ ที่มีเกิดเป็นหมามหากษัตริย์เลี้ยงก็ตามดูแลอย่างดี ผู้ใดก็เคารพหมานำเด้หมามหากษัตริย์จูงมาโอ้ยเคารพหอนหมาเพิ่นเด้ แม่นบ่ บ่กล้าดูถูกหมานะยันมหากษัตริย์ ทำโทษ แม่นบ่ กับคนทุกข์ๆยากๆทุน ขุดหัวเหล้าเกาหัวหญ้าเป็นหาขอทานกินก็มี แบบไหนดีเอาสองประเภทนี้เอา เกิดเป็นมนุษย์น่ะถือว่าเป็นผู้มีโชค เพราะว่าหยัง เกิดเป็นสัตว์เนี่ยมันทำบุญบ่ได้ สอนให้ประพฤติธรรมก็บ่ได้แต่ถ้าเป็นคนอึดๆอย่างนี้ประพฤติธรรมยังได้อยู่เด้ ยังมีโอกาสนำตนให้เป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีได้เด้ เพราะนั้นเป็นภูมิมนุษย์นี่ยังมีโชคนะ ถ้าไม่ปิดกั้นตัวเองถ้าไม่ไร้วาสนาจริงๆได้ฟังเทศน์ฟังธรรมขึ้นมาปุ๊บ เริ่มน้อมเข้ามาสู่กุศลได้ มันเปลี่ยนได้แต่สัตว์เดรัจฉานลองมานอนฟังนี่เนี่ยมานอนฟังสู่มือนี่มันเปลี่ยนได้บ่ล่ะ เปลี่ยนบ่ได้ เปลี่ยนนิสัยบ่ได้ ให้ทานก็บ่ได้รักษาศีลก็บ่ได้ประพฤติธรรมก็บ่ได้แต่มนุษย์ ยังกลับได้พลิกได้ ผู้เจ้าต้องเป็นมนุษย์โชคดี แต่ถ้าบ่มาพลิกมากลับเนี่ยถือว่าโชคร้ายเด้ มันก็คือกันสัตว์กับสัตว์เลยแหล้ว ตื่นมื้อเช้ามากก็หาอยู่หากินไปทำงาน กลับมาก็นอน มันมีผัวมีเมียได้คือกันหมูหมาก็มีผัวมีเมียได้คือกันสร้างเฮือนสร้างซ่านได้คือกันมีลูกแต่ก็โคบคือกัน จนฮอดมื้อตายบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลบ่ได้พัฒนาตน นั่นแหละพระเจ้าเรียกมนุษย์เดรัจฉานโน ความรู้ทั้งโลกนี่ มันปกป้องให้เจ้าของนี่ประพฤติ ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ไปสู่สุคติในเบื้องหน้าได้บ่ได้เด้ เรียนหลาย รู้หลายถ้าบ่มีศีลบ่มีธรรมนี่ มันหนักกว่าสัตว์เด้ โกงได้หลายกว่าสัตว์ คดโกงพ่อแม่ก็ได้แม่นบ่ ทำลายพ่อแม่ก็ได้ เพราะนั้นการพัฒนาตน ถ้าผู้ใดได้ยินได้ฟัง ฟังธรรม ถือว่าสามารถพัฒนาตนได้ นี่ กลายเป็นมนุษย์เทโวได้บัดนี้เป็นมนุษย์เทวดา ถ้ายังบ่ทันพัฒนาเป็นมนุษย์อยู่แต่ว่าจิตใจมันเหมือนสัตว์เดรัจฉานมนุษย์สัตว์เดรัจฉานโนนี่ก็คือสัตว์เดรัจฉาน หลายขึ้นในทุกมื้อนี่ หลายขึ้น มันจะใกล้ๆสัตว์เดรัจฉานหลายพร้อม สัตว์เดรัจฉานบ่นุ่งผ้าได้คนบ่นุ่งผ้ามันเริ่มหลายได้ ทุกมื้อนี่ ถ้าเลือกเฟ้นบ่เป็นเนี่ยไปสังเกตดู อยู่ในเฟซ ซะหน่อยพอหล่อมาแล้วคนบ่นุ่งผ้ามาพอหล่อไป <laughs> เอามันคือหลายขึ้นเด้ คนบ่นุ่งผ้าคือสัตว์คือหมูคือหมา แม่นบ่เริ่มหลายขึ้น สังเกตบางโลดคนประเภทมีนิสัยแบบนี้บ่สนใจวัดว่าศาสนาหรอกบ่ค่อยทำบุญ พูนสนใจแต่เรื่องกิเลสเรื่องตัณหาเรื่อง อยากได้อยากมีล่อเอาเงินล่อเอาทรัพย์ซึ่งกันและกัน ผ้าก็บ่ค่อยอยากนุ่ง นั่นเหลือทำสามนิ้วมือนี่แปะวางขามันไว้ นี่แหละมนุษย์เดรัจฉานเนี่ย มันคือสัตว์ มันเอากันข้างทางได้เด้นี่เสียบกามกันมั่วนำมาข้างทางคนซุมื้อนี่ มันเริ่มแล้วเด้ แม่นบ่ บ่มีแนวมุ่งแนวบางพูดมันประเจิดประเจิด เนี่ยมนุษย์สัตว์เดรัจฉานโนมันเยอะขึ้น เพิ่นว่าทันสมัยว่าซั่น ทันสมัยจังได๋แต่แน่นอนทันสมัยมาสู่สัตว์แล้วสัตว์มันแฮ่งแก้ผ้าย่างซุมื้อมันทันสมัย แม่นบ่ มันเริ่มเข้าไปจังซั่น เนาะสังเกตเบิ่งเนี่ยแสดงว่ามนุษย์นี่จริงๆสามารถพัฒนาได้แต่ว่าคนส่วนใหญ่ทุกวันนี้มันไม่พัฒนาเลย การพัฒนานี่ลดลงไป มันเลยน้อมตัวเองเข้าใกล้กับสัตว์เดรัจฉานมากขึ้น เนี่ยพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่าไว้เลยเด้